จ้องอะไรนักหนาเนี่ย
ก็แค่ดีใจที่พี่ยังอยู่ตรงนี้กับผม ผมกลัวว่าเวลาผมรักใคร ผมจะต้องสูญเสียคนนั้นไป
คืนนั้นพี่ก็คิดว่าพี่จะไม่รอดแล้วเหมือนกัน แต่พี่นึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับคราม พี่ถึงไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้าย มันเลยทำให้พี่ตัดสินใจอย่างหนึ่งขึ้นมาได้
ตัดสินใจอะไรเหรอครับ
ครามคือคนที่ทำให้พี่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆ ขอแค่มีครามอยู่กับพี่ ชีวิตนี้พี่ก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว ครามเข้าพิธีแลกกระดูกกับพี่นะ ครามยังไม่ต้องรีบตัดสินใจตอนนี้ก็ได้ พี่รู้ว่าครามยังมีเรื่องต้องกังวลอีกหลายอย่าง พี่รอได้